ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูกมลนิจ ประสิทธิผล สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดวิเศษการสำนักงานเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบวกสองจำนวนที่ผลบวกเป็นสิบ โดยใช้บัตรกรอบสิบ บัตรกรอบสิบรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนมีสิบช่องนะคะ ต่อไปมาดูนะคะว่ามีวงกลมสีฟ้ากี่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ครูอยากทราบว่ามีวงกลมสีฟ้าจำนวนสามวง เราจะต้องเพิ่มวงอีกกี่วง จึงจะครบสิบ นักเรียนนับไปพร้อมกับครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะต้องเพิ่มวงกลมสีแดงอีกเจ็ดวง จึงจะครบสิบ ประโยคสัญลักษณ์ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบค่ะ หรือ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบค่ะ สลับที่กันได้นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีวงกลม มีวงกลมสีฟ้าจำนวนหกวง เราจะต้องเพิ่มวงกลมอีกกี่วง จึงจะครบสิบ ดูต่อไปนะคะ นับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะต้องเพิ่มวงกลมสีแดงอีกสี่วง จึงจะครบสิบ ประโยคสัญลักษณ์ สี่บวกหกเท่ากับสิบค่ะ หรือ หกบวกสี่เท่ากับสิบนะคะ ข้อต่อไปค่ะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีวงกลมสีฟ้าจำนวนห้าวง เราจะต้องเพิ่มวงกลมอีกเท่าไร จึงจะครบสิบค่ะ มาดูกันนะคะ นับพร้อมกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะต้องเพิ่มวงกลมสีแดงอีกห้าวง จึงจะครบสิบ ประโยคสัญลักษณ์ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบค่ะ ต่อไปนะคะ มาสรุปความรู้กันนะคะ จำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้สิบ หนึ่ง หนึ่งกับเก้าหรือเก้ากับหนึ่ง สองกับแปดหรือแปดกับสอง สามกับเจ็ดหรือเจ็ดกับสาม สี่กับหกหรือหกกับสี่ ห้ากับห้าและสิบกับศูนย์ค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาร้องเพลงนะคะ
เพื่อให้จำคู่สิบได้ง่าย เรามาร้องเป็นจังหวะกันนะคะ
เพลงคู่สิบค่ะ
รอบแรกนักเรียนฟังครูร้อง แล้วรอบถัดไป นักเรียนร้องพร้อมครูนะคะ รวมกันเป็นคู่สิบรวมกันเป็นคู่สิบอ้าวหนึ่งคู่กับเก้า สองคู่กับแปด สามคู่กับเจ็ด สี่คู่กับหก ห้าคู่กับห้า หกคู่กับสี่ เจ็ดคู่กับสาม แปดคู่กับสอง เก้าคู่กับหนึ่ง สิบคู่กับศูนย์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อให้จำคู่สิบได้ง่าย
ครูแก้วรอตรวจผลงานของเด็กๆจ้า แล้วพบกันใหม่นะคะ